ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรียนทฤษฎีดนตรีกับครูปิ่น วันนี้เราเสนอตอนท่องคำศัพท์ค่ะ เย้ ไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าครูปิ่นเนี่ยจะพยายามทำให้การท่องคำศัพท์ของน้องๆทุกคน เป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็สนุกไปด้วย เราจะได้ไม่รู้สึกว่าการท่องคำศัพท์นี่มันลำบากยากเย็นแสนเข็ญถูกบังคับให้ท่องนะคะ ทำไมถึงอยากให้เด็กๆทุกคนรู้จักว่าคำศัพท์เหล่านี้แปลว่าอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่สอนเนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้ว่าคำต่างๆที่เราเห็นบนโน้ตเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ เวลาถูกจี้ถามก็จะทำหน้างง ไม่รู้ค่ะ หนูจำไม่ได้ค่ะ หนูเคยเรียนแล้วแต่หนูลืมค่ะ หนูไม่เคยเรียนค่ะอ่าเพราะฉะนั้นหลังจากดูคลิปนี้แล้วทุกคนไม่มีข้ออ้างนะคะ ทุกคนควรจะรู้คำศัพท์เหล่านี้ คำศัพท์เนี่ยมีมีความสำคัญเพราะว่าเอ่อมันอยู่บนโน้ต โน้ตเนี่ยเป็นสื่อกลางระหว่าง composer หรือนักประพันธ์เพลงกับเราซึ่งเป็นนักดนตรีนักเล่นเพลงนักเล่นบทเพลงนั้นออกมานะคะ โดยมี โน้ตซึ่งเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนโน้ตเข้าไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ในฐานะที่เป็นนักดนตรีหรือว่านักเล่นเปียโนนักเล่นเครื่องดนตรีอื่นๆนะคะ เราควรจะรู้ว่าโน้ตเนี้ยเล่นออกมายังไง และควรจะเล่นออกมาแบบไหน เช่นควรเล่นออกมาเบา ดัง หรือว่า สั้นหรือว่ายาว เหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เราสื่อถึงความหมาย สื่อถึงอารมณ์ของเพลงออกมาได้มากขึ้น และมากมากไปกว่านั้นก็คือเราจะสื่ออารมณ์ของเพลงได้ถูกต้องอย่างที่นักประพันธ์เพลงเนี่ยเขาต้องการและเขาเขาเขียนเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ในในภาษาดนตรีเนี่ยค่ะส่วนมากจะเป็นคำที่ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่เป็นภาษาอิตาเลียน ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส อันนี้สามชาติเยอะๆเลย สามชาติที่มีคำศัพท์เยอะๆเลยที่เราต้องท่อง เพราะฉะนั้น คำศัพท์เบื้องต้นเนี่ยค่ะเป็นภาษาอิตาเลียนก่อนดีกว่า แล้วก็เนื่องจากว่ามันมีคำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยในโลกนี้ มันไม่สามารถเอามารวมกันได้ในคลิปเดียวแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มไปทีละเกรด เราจะใช้หนังสือเล่มนี้ Music Theory in Practice ของ เอ บี อาร์ เอส เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็น บอร์ดที่จัดสอบ สอบทั้งทฤษฎีและสอบทั้งภาคปฏิบัติ ซึ่งเขาก็จะทำเกรดเรียงไปตั้งแต่เกรดหนึ่งจนถึงเกรดแปด เพราะฉะนั้นเกรดหนึ่งเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้าง basic ที่ทุกคนที่เล่นดนตรีเนี่ยควรที่จะรู้ เพราะฉะนั้นเเราก็จะ ดูคำศัพท์ที่อยู่ใน list อันนี้ก่อน นี่ด้านหลังเล่มเขาจะมี list คำศัพท์ที่คิดว่าทุกคนที่เรียนเกรดหนึ่งเนี่ยควรจะรู้นะคะ เราก็จะท่องเริ่มจากเกรดหนึ่งนี้ไปก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเกรดสองเกรดสามเกรดสี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยว่า วันนี้คำศัพท์ ห้า คำที่ Kru Pin จะนำมาเสนอ แล้วก็เล่าให้น้องๆฟังคือคำอะไรบ้างค่ะ คำแรกนะคะคือคำนี้ Adagio Adagio เนี่ยแปลว่าให้เล่นช้าหรือว่าแปลว่าจังหวะช้า เราจะมาดูตัวอย่างเลยว่า Adagio เนี่ยฟังแล้วเป็นยังไง เพลงนี้คือ Adagio เล่นช้าแค่นี้เอง เท่านี้เองนะคะ คำต่อไปคือ Andante เป็นคำที่แปลว่าให้เร็วขึ้นกว่า Adagio นิดนึง แต่ว่าไม่มาก จริงๆแล้วเรามักจะคิดถึง Andante ว่าเป็น เอ่อ เป็นจังหวะที่เวลาเราเดินเล่นในสวน เดินชมนกชมไม้ เวลาไม่รีบอะค่ะ ลองมาฟังดูว่า Andante เวลาเล่นออกมาแล้วจะฟังฟังดูเร็วประมาณไหน อันนี้คือ Andante นะคะ คำต่อไปคือคำว่า Allegretto Allegretto เนี่ย ภาษาอิตาเลียนเหมือนกันนะคะ คำนี้ตัว จี อาร์ เป็นเสียงที่ค่อนข้างชัดเจน เราจะออกเสียงคล้ายๆกับตัวกอไก่รอเรือ Allegretto อ่าวิธีจำง่ายๆเลยครูมักจะคิดว่าตัวกรอเนี่ยมันทำเสียงเกระเหมือนกับเวลาที่ม้าวิ่งอยู่บนพื้นเราจะได้ยินเสียงขามันใช่ไหมคะม้าวิ่งกลับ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  ไอตัวกรอเนี่ยให้คิดไปเลยว่าเหมือนตัว จี อาร์ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ได้ยินคำนี้ Allegretto ได้ยินเสียงกรอเนี่ยคิดถึงม้าวิ่ง เพราะฉะนั้นม้าของหนูเนี่ยจะต้องวิ่งค่อนข้างเร็ว แต่ว่าไม่ใช่ม้าวิ่งเร็วมากนะ ม้าวิ่งเร็ว ค่อนข้างเร็วเฉยๆอ่ะเรามาดูว่าค่อนข้างเร็วนี้ประมาณไหน คำต่อไปคือคำว่า Allegro คำว่า Allegro เนี่ยแปลว่าเร็วเลย เร็ว full stop เรามาดูกันว่าเร็วเนี่ยเร็วเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเร็ว Allegro ทุกคำที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ เริ่มมาจากคำว่า Adagio คือช้าที่สุด เร็วขึ้นมาก็เป็น Andante และ Allegretto ที่เหมือนเสียงกับกับของม้า Allegro เป็นคำที่แปลว่าเร็วที่สุดในทั้งสี่คำของวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงอีกสองคำที่มีความหมายที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือคำนี้ accelerando accelerando เนี่ยตัว C เราจะออกเสียงเหมือนชอช้าง accelerando accelerando หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือว่ารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้ accelerate accelerate เนี่ยแปลว่าให้เร่งความเร็วขึ้น เวลาที่เราขับรถแล้วเราต้องเร่งความเร็วขึ้นไปเนี่ย เราจะเรียกว่าเรา accelerate นะคะ เช่นเดียวกันเนี่ยนี่รากศัพท์เดียวกัน ถ้าเราเห็นคำว่า accelerando เนี่ยเนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียน ซึ่งแปลว่าให้ค่อยๆเร่งความเร็วขึ้น อ่า เรามาดูซิว่าค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นเนี่ย มันทำยังไง อ่า เมื่อกี้ตอนใกล้ๆจะจบ รู้สึกไหมว่าอยู่ๆก็รีบเร่งความเร็วขึ้นมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำเหมือนกันแต่ยังไม่ได้บอกก็คือ ก่อนที่จะเร่งความเร็วนั้นน่ะ มีการทำแบบนี้ด้วย Ritardando Ritardando เนี่ยภาษาอิตาเลียนอีกแล้ว บางทีในโน้ตอะค่ะหนูจะเห็น R I T จุด อันนี้เป็นตัวย่อ อ่ะจริงๆแล้ว accelerate เมื่อกี้ก็มีตัวย่อเหมือนกันนะ A C C E L จุด อ่า อันนี้คือคำตัวย่อของ accelerando Ritardando เนี่ยตัวย่อ R I T จุด ซึ่งก็คือค่อยๆช้าลง อ่า ลองฟังอีกครั้งหนึ่งที่เมื่อกี้เล่นนะคะ มันจะมี Ritardando มาก่อน แล้วก็หลังจาก Ritardando เสร็จเราจะ Accelerando อ่า นะคะ อันนี้คือ Ritardando ตามด้วย Accelerando จำไม่ยากนะคะคำศัพท์พวกนี้อ่ะเรามาลอง test ดูซิว่าเราเข้าใจและจำทั้งหมดนี้ได้ไหมอ่ะสี่คำที่เป็นคำที่กำกับความเร็วหรือว่า tempo indication ของเราก็คือ Adagio Adagio คำที่ช้าที่สุดนะคะ Andante เหมือนเดินอยู่ในสวน Allegretto เหมือนม้าวิ่ง เพราะฉะนั้นค่อนข้างเร็ว และสุดท้าย Allegro แปลว่าเร็ว อันนี้เราเรียงลำดับจากช้าไปเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเร็วขึ้นเราจะเรียกว่า Accelerando ถ้าเราถอยกลับช้าลงเราเรียกว่า Ritardando เกมมีอยู่ว่าเราจะเปิดคำศัพท์ให้ดู อ่านคำศัพท์ที่อยู่บนกลางจอ คุณจะมีเวลา สาม วินาที เราจะมีเขาดาว สาม สอง หนึ่ง แล้วต้องตอบให้ได้ พูดออกมาเลยว่าแปลว่าอะไรนะคะ ถ้าไม่พูดออกมาก่อนเวลา ภาพก็จะปรากฏภาพเนี่ยเป็นคำเฉลยนะคะ แล้วลองดูซิว่าตอนท้ายสุดเนี่ยเราทำได้กี่ข้อ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย Accelerando ค่อยๆเร็วขึ้น Adagio ช้า Allegretto ค่อนข้างเร็ว Allegro เร็ว Andante จังหวะช้าๆเนิบๆ เหมือนเดินเล่นอยู่ในสวน Ritardando ค่อยๆช้าลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปแรกของการท่องศัพท์ทฤษฎีเกรดหนึ่งของ เอ บี อาร์ เอส เอ็ม ถ้าเกิดสนุกแล้วก็ได้ความรู้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะคะ และเจอกันใหม่ที่ part สองค่ะ บ๊ายบาย